โอเคก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PMail นะครับ ก็วันนี้อยู่ในเกม Roblox เหมือนเดิมนะครับกับ map Fish นะครับผม map Fish อี พี นี้นะครับพี่ก็จะพาทุกคนเนี่ยมารับเบ็ดฟรีกันนะเบ็ดฟรีนี่รับง่ายมากเลยนะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับก็รบกวนฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะไปมาดูเบ็ดฟรีกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง เบ็ดฟรีก็ง่ายมากนะครับมาที่กิจกรรมคริสต์มาสเนาะเบ็ดตัวนี้ login ห้าวันนะครับ มาสายฟรีก็รับได้นะนี่เลย ปึ๊บ รับมาก่อนเรามาดูหน้าตาเบ็ดกันว่าจะเป็นยังไงเบ็ดชื่ออะไรนะยังไม่เคยใช้เหมือนกันนะอันนี้เหรอนี่คือหน้าตาเบ็ดฟรีของเรานะที่หลายคนเรียกว่าเบ็ดคริสต์มาสเดี๋ยวดูก่อน อืมโหเป็นกวางนะเป็นเหมือนกวางนะ นี่ โอเคประมาณนี้ มาดูค่าสถานะเบ็ดกันนะครับผมก็ status อยู่ที่ความเร็วกินเหยื่อใน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะโชค สี่สิบห้า นะครับ อ่า control หรือควบคุมเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์สอง นะความยืดหยุ่นลบสี่นะครับผม แล้วก็กิโลรับได้สองร้อยอืมรับได้น้อยนะ ถือว่าน้อยนะครับอ่ะสำหรับความสามารถเบ็ดนะครับ เขาเขียนว่าอันนี้พี่ขอแปลตรงตัวนะ ขอว่าเบ็ดตัวเนี้ยมันจะสามารถนะครับทำให้ปลาทุกชนิดเนี่ย มีสถานะร่าเริงอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะสถานะร่าเริงนี่พี่ก็ยังไม่รู้นะว่าคืออะไรเป็นค่าสถานะใหม่หรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องไปลองดูกันนะครับส่วน enchant ที่พี่แนะนำเนี่ยพี่มองว่า ตัวกิโลมันรับได้น้อยเกินไปนะครับแค่สองร้อยเนาะ งั้นเราจะไป enchant ในเรื่องของเพิ่มน้ำหนักกันที่ว่าหมื่นโลนะครับ enchant ที่เราจะหาวันนี้คือเพิ่มน้ำหนักนะจ๊ะ แล้วก็สำหรับใครเนี่ย ใช้ไปแล้วนะครับหรือว่าเริ่มใช้แล้วแบบมี enchant ดีๆที่แบบว่า ตัวเองใช้แล้วอ่ะมันมันรู้สึกว่าโอเคก็สามารถบอกพี่ได้นะแต่สำหรับพี่พี่ดูจากค่าสถานะเบ็ดแล้วก็ความสามารถเบ็ดแล้วพี่ว่าไอ้ตัวเพิ่มน้ำหนักก็ดีสุดนะมันรับได้น้อยเกินนะครับสองร้อย อ่าสมมติว่าทุกคนเนี่ยอยากไปตกที่เกาะใหม่ใช่ไหมเกาะโบราณหรือว่าเกาะ ancient อ่ะ มันก็จะได้แต่ปลาเขี้ยกากนะพี่ว่า <laughs> ได้ตัวดีไม่ได้นะมาเดี๋ยวเราจะหาค่าเพิ่มน้ำหนักกัน น้ำหนักนี่จะเพิ่มได้หมื่นโลนะครับก็จะเป็นหมื่นสองร้อยกิโลนะลดเวลาล่อเหยื่อนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เอาเราต้องการเพิ่มน้ำหนักอืมโอ้โห เอ็กซ์ พี คูณสองตัวนี้ก็ค่อนข้างดีสำหรับคนฟาร์มเวล แต่ไม่ใช่ของเรา เพิ่มขนาด control เหรอ ไปขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ใช่ครับยืดหยุ่น สามสิบห้า เพิ่มโชค ยี่สิบเฮ้ยออกยากนะหมื่นโลเนี่ยเดี๋ยวมาทุกคน เมื่อกี้เราสามสิบกว่าก้อนไม่ออกนะเราได้ทำการปล้นหินมาแล้ว นี่ อีกยี่สิบก้อน ไม่รู้จะออกหรือเปล่านะครับ มาดู หมื่นโลนี่ออกยากจัง อืม มาเลยก็ตัวไม่มีประโยชน์มาเลย ต่อไปเฮตตี้ โอ้ยมาแล้วนี่ไงเพิ่มหมื่นโล มาแล้วทุกคน เฮ้ยหินเองมันศักดิ์สิทธิ์วะน้องในที่สุดเราก็ได้มานะครับ อ่าเหลือกี่ก้อนนะ เหลือสิบสี่เท่ากับว่าใช้ไปประมาณสามสิบห้าก้อนนะทุกคนในการรีหาหนึ่งหมื่นกิโลนะครับ ค่าสถานะก็พี่แนะนำเป็นอันนี้เลยนะ Enchant หมื่นโลนะครับเพราะว่าน้ำหนักมันน้อยเกินนะครับผมน้ำหนักแค่สองร้อยกิโล ตกอะไรไม่ค่อยได้ มา เดี๋ยวเราจะไปดูกันทุกคนว่าปลาที่เราตกขึ้นมาได้เนี่ยสถานะร่าเริงเนี่ยเป็นยังไงนะครับ RedShop มีไก่เบ็ด map Fish ไม่ว่าจะเป็นเบ็ดออโรรา Lot of the Depth และเบ็ดอื่นๆอีกเพียบแถมยังมีเงินราคาเริ่มต้นแค่เก้าบาทเท่านั้นทั้งถูกและดีแถมมีแอดมินบริการฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยากได้เบ็ดใหม่เบ็ดเทพต้อง RedShop เท่านั้นลิงก์อยู่ใต้ description มาค่าสถานะร่าเริงเนี่ยยังยังไม่ยังไม่เคยเห็นในเกมมาก่อนนะ อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นค่าใหม่นะครับที่อัปเดตมาใหม่ล่าสุด ไปเจอกันที่เกาะใหม่ครับทุกคนมาทุกคนถึงเกาะแล้ว ตกที่เดิมนะหน้าน้ำตกนะครับดูกันไม่ใช้เหยื่อนะครับอ่า แต่ต้องเขย่าหน่อยนะเพราะว่าการกินเหยื่อนี่ค่อนข้างน้อยนะครับ อุ้ย ตัวแรกเลยหรือเปล่า สีแบบนี้ไม่เคยเจอนะในน้ำ เอาแล้วอ่ะเต็ม ไม้แรกมาเลยปะเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับติดล่าเริง โอ้มาแล้วบิ๊กจูลี่ ค่าใหม่นี้ชื่อค่าจูลี่เหรอนี่ครับทุกคนปลาที่เราได้มาใหม่เมื่อกี้ แต่ตอนตกขึ้นมันมีสีส้มๆด้วยนะแต่ว่าพอมาถือมันเป็นแดงกับเหมือนลายคริสต์มาสนะครับอย่างที่บอกนะครับพี่แนะนำให้เอาหมื่นโลมานะเพราะว่าน้ำหนักมันน้อยเกินนะครับน้ำหนักมันแค่สองร้อยกิโลเนี่ยมันตกปลาแบบได้ปลาดีแทบไม่ได้เลยนะโอกาสติด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ไม่ได้เยอะมากนะทุกคนมันก็กลางๆนะครับแล้วเราก็ไม่รู้ว่าติดมาราคามันเพิ่มมาเท่าไหร่ เดี๋ยวพี่จะพาไปเช็คราคาด้วยอุ้ยมาอีกแล้วทุกคนตัวนึง ไอตัวอะไรมา คือสีเห็นใต้น้ำเนี่ยรู้เลยนะครับว่าติดสถานะจูลี่แน่นอนนะ เป็นค่าสถานะใหม่ โอเค เพนี่คือตัวที่เราได้มาใหม่เมื่อกี้นะอ่าค่าสถานะมันคือจูลี่นะครับจูหรือจอจอยลี่น่าจะจอยลี่
เจาะแจ๊ะ
อะไรวะน่ะ
<laughs>
<laughs> ก็ประมาณนี้นะทุกคน ก็ก็สวยนะเป็นเป็นลายใหม่ที่ยังไม่มีในเกมนะครับถือว่าดี
มีลายไทยไหมพี่
นี่ตัวนึง ลายไทยอะไรวะน่ามาขออีกสักตัวหนึ่งแล้วกันทุกคนขออีกสักตัว ทำเพื่ออะไร ทำเพื่ออะไรน้อง
เออ
คิดมากเหรอ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
อุ้ยนี่ไงมาอีกแล้วตัวหนึ่ง ค่อนข้างที่จะออกง่ายนะทุกคนคือแบบยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่พี่นึกว่าจะน้อยนะ นี่คือหย่อนแบบติดบ่อยนะ โอเค ขอได้ตัวเดิมนะครับ แต่สีไม่เหมือนกันนะ แต่ละรอบอันนี้จะเป็นเหลืองเฮ้ยแต่ตัวนี้ดูสวยกว่าตัวนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราลองเอาปลาเนี่ยไปประเมินราคาดูนะครับ ว่ามันจะขึ้นจากราคาเดิมเนี่ยเยอะไหมนะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะลองเอามาประเมินราคาดูนะ ว่าระหว่างไอ้ค่าสถานะจอยดี้เนี่ย กับตัวธรรมดาเนี่ยมันต่างกันมากแค่ไหนนะครับ อ่ะเราเราเริ่มจากธรรมดาก่อนนะ ธรรมดาเนี่ยจะอยู่ที่พันห้ากิโลนะครับพันห้าร้อยกิโล ปึ๊บ เท่าไหร่ ร้อยยี่สิบห้า โอเค เดี๋ยวลองค่าจอยลี่ดูนะครับ จอยรีราคาเท่าไหร่ มับ เท่าไหร่นะ ร้อยห้าเก้า <laughs> ไม่เพิ่มนะทุกคน ราคานี่ไม่เพิ่มนะครับ คือเพราะว่าตัวนี้มันพันหกไงพันหกสามหก ก็เหมือนแพงขึ้นมานิดนึงนะครับ เอาเป็นว่าเป็นค่าสถานะที่เอาไว้สวยงามไม่เฉยนะ จอยลี่นะ ค่าสถานะใหม่ แต่ว่าไม่เพิ่มราคานะครับ ราคาเท่าเดิม โอเคทุกคนสำหรับเบ็ดใหม่นะครับ พี่ขอเรียกว่าเบ็ดคริสต์มาสแล้วกันเนาะ เรียกง่ายดีนะครับผม ก็เป็นเหมือนกวางเรนเดียร์นะ อยู่อยู่ตรงด้านเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ มีเขาเล็กน้อยนะครับ ก็อย่างที่บอกนะว่า enchant แนะนำให้เป็นหมื่นกิโลนะครับ จะได้ตกได้ปลาเทพๆนะ แล้วก็ตกมาค่าสถานะปลาก็จอยลี่นะครับ เป็นค่าใหม่ แต่ว่าไม่บวกอะไรเพิ่มนะ ไม่ไม่บวกตังค์ไม่บวกอะไรแค่ทำให้ปลาสวยขึ้นเฉยๆนะครับ ก็ประมาณนี้ login ห้าวันนะ รับฟรีนะครับ ส่วนใครที่ไม่อยากรอก็นั่นแหละ เสีย Robux ไป ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ปลาก็นี่อย่างที่เห็นเลย สวยนะครับ ค่อนข้างสวยเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้ครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาคุณผู้ชมไปเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย